วันนี้บางคนก็ยังใช้ภาษามาลายูปัตตานี
Boleh apa? Sakit apa? Sakit dia apa? ไข้ไข้อะไร Sakit apa? Sakit kepala, sakit mata, sakit gigi.
คืออะไรบ้างคืออะไรบ้าง
<laughs> เจ็บตา เจ็บฟัน เจ็บหัว
ทุกวันนี้เริ่มมีภาษาไทยกลางมาแทนที่บ้าง แต่ก็ยังมีภาษามาลายูปัตตานี ทั้งการสนทนาในชีวิตประจำวัน และใช้สื่อสารค้าขาย การใช้ภาษามาลายูปัตตานีไม่ได้มีเพียงในกลุ่มคนไทยเชื้อสายมาลายูที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้น บางแห่งคนไทยนับถือศาสนาพุทธก็พูดมาลายูปัตตานีด้วย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาได้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงมากมายใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ รวมทั้งที่บ้านนี้ก็คือบ้านเทียรายาอยู่ที่ตำบลตาแก่อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ ที่หมู่บ้านเทียรายา อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม มีครอบครัวชาวพุทธไม่กี่ครัวเรือน แต่เคยอยู่กันอย่างสงบสุขมาหลายชั่วอายุคน
Kacang panjang buat terung. Tenis.
สี่ห้า ปีมานี้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเป็นระยะ ทำให้เกิดความตึงเครียดและหวาดระแวง จนชุมชนแทบจะแตกสลาย ทั้งที่ความสัมพันธ์เคยแน่นแฟ้นเหมือนญาติมิตร
ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นมาก็ทางเราทางชาวบ้านก็จะพยายามดีที่สุดว่า จะไม่ให้เสียขวัญ แล้วก็จะไม่ให้แตกแยกกันนะเมื่อคนที่ว่าอยู่ข้างนอกนี่จะพยายามให้กลับมาอยู่ในหมู่บ้าน
ไปเพราะไปทำอะไร
ชาวบ้านทั้งเยาวชนและคนเฒ่าคนแก่ ตัดสินใจร่วมกันฟื้นฟูความสัมพันธ์ขึ้นใหม่
รายการแสงทุ่งแสงตะวันเมื่อก่อน
เปิดใจรับรู้ปัญหาและเยียวยาความรู้สึกให้ซึ่งกันและกัน
ตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมไม่เคยเห็นความขัดแย้งกับไทยพุทธและมุสลิมมาก่อนเลย ก็ มาจนถึงมาช่วงนี้ผมก็ได้เจอประสบการณ์หลายหลายหลายด้านเช่นลอบฆ่าตัดคอ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุด ซึ่งทำให้ ไทยพุทธกับไทยมุสลิมเกิดความระแวงกันก็ มีความห่างเหินกัน แม้กระทั่งการมองหน้ากันก็เริ่มจะหายผมก็เลย ปรึกษากับอบต.กับอาจารย์นุกูล สร้างเวทีประชาคมขึ้นมา ก็ดึงทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมก็มาพูดคุยกันอธิบายระหว่างเรื่องที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทุกวันนี้ ผมคิดว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นชาวบ้านก็เริ่มเข้าใจกันทั้งไทยพุทธและมุสลิมก็ ก็เริ่มเริ่มจะกลับเข้ามา
สิ่งที่ทำให้การเชื่อมโยงเข้าหากันได้ง่ายก็คือภาษาและความสัมพันธ์ดีงามในอดีต
อ๋อมาอ๋อ ไม่เลยฮะ อ๋อ nak pergi kano, temu gitu lah ha. Sebab dia kata, oh, gi nu gi bagus kita. Ha. Ha. Dia kata gi apa? Gi le lumu, gi halih lumu. เขาถามว่าไปไหนยายบอกว่าไปพลูและไปเลือนงัวเลือนไรพนันเลยฮะก็ว่าพนันเลยฮะ
ชาวบ้านก็เริ่มไว้ใจกันมากขึ้น ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็อยู่กัน มีความสุข แต่ว่าก็ระแวงก็มันก็มีแต่ว่าไม่มากเหมือนเมื่อก่อน
นี่ก็
ที่ตำบลบาราโหม ชาวบ้านและผู้นำชุมชนดูแลรักษาสุสานหรือกูโบของชุมชนไว้อย่างดีตลอดมาตามแนวทางมุสลิม
เทรา เทราเป็นชื่อ ก่อนศาสนา ชื่อมา
ทำให้ยังเหลือร่องรอยของกษัตริย์ปัตตานีที่ชื่อพญาตูอินทิราวังสา
หลาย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 อย่างนะสำคัญที่เฉพาะเขานะสมัยนั้นก็ เป็นคนแรกชาวเมืองที่ศาสนาอิสลาม ตั้งแต่นี้เนี่ย
พญาตูอินทิราวังสาเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของปัตตานี
อิสลามจะเข้าในปัตตานี แล้วก็เขาเป็นคนแรก น่าจะเป็นอะไรแล้วก็คำด้วยนะบางคนก็
เปลี่ยนศาสนามาศรัทธาอิสลามเมื่อห้าร้อยปีก่อน
อ่านไม่ออกเพราะว่าน่าจะเป็น
และเปลี่ยนพระนามเป็น
ภาษา ของฮิยออยู่ฝั่งนู้น
สุลต่านอิสมาเอลชะ และทำให้ศาสนาอิสลาม
หลายคนเข้ามาไม่ใช่คนสองคนนะ
ซึ่งเข้ามาก่อนหน้านี้หลายร้อยปีได้เผยแผ่กว้างขวางมากขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคนั้น
ก็ ก่อนที่จะนับถือศาสนาอิสลามมันก็เป็นโรคเสียก่อนเป็นโรคเป็นโรคอะไรไป โรค อาโรคผิวหนังแล้วก็มันแตกแล้วว่าอะไรนี่บาดแดงบาดแดงว่าอะไร อ่านั่นเป็นโรคนั้น ก็รักษา ครั้งหนึ่ง ก็สัญญากับ หมอนะ จะให้ถ้าหายแล้วจะนับถือศาสนาอิสลาม เพราะหมอเป็นคนศาสนาอิสลาม อ่า ไม่ใช่ถึงสามครั้ง น่าจะจะเปลี่ยนศาสนา อ่าเลยก็เปลี่ยนศาสนาก็ก็เปลี่ยนชื่อ เป็นอิสลามก็ชื่อสุลต่านอิสมาอิลชะห์ อ่าเป็นชาวเมืองของปัตตานี
ไม่ไกลจากมัสยิดกรือเซะ
ตรงนี้นะมันถม
และไม่ห่างจากสุสานของกษัตริย์อิสมาเอลชะ ผู้นำชาวบ้านพาเราลัดเลาะผ่านสวนมะพร้าวมายังดินแดนอันเก่าแก่ พวกเขาจะพาเรามาศึกษาและสัมผัสเรื่องราวของอดีตนางกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรปัตตานี
อ่าอันนี้ก็ราราราชินีฮิเยาครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นราชินีบิรูแล้วก็อันนู้นก็ อ่าอุงูราชินีอุงู
มีเรื่องราวและร่องรอยกูโบหรือสุสานของอดีตราชินีทั้งสามแห่งปัตตานีดารุสลาม
อ่ามีมีตรงนี้นะ ถ้าเราคุบน่าจะเจออีก
ซึ่งได้รับการถ่ายทอดบอกเล่า
เวลาคุบฝังศพอ่ะเขาเจอว่า
โดยผู้คนในท้องถิ่น สืบกันมาจนทุกวันนี้ นอกจากราชินีฮิเยา บีรูและอุงู สุสานของราชินีกุนิงอยู่ที่เขตแดนมาเลเซียในปัจจุบัน
Dengarlah ku ceritakanlah
ชาวบ้านและฮายีสมาแอ
sejarah di zaman dulu.
ภาคภูมิใจกับประวัติศาสตร์ในชุมชนท้องถิ่นถึงกับแต่งเพลง
Adakah demo nak dengar
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชน ในขณะเดียวกันก็ภาคภูมิกับสำเนียงภาษามาลายูปัตตานี
cerita Raja Melayu? ลิ้นของปัตตานีเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษก็สวย จีนก็เขาทำได้เพราะว่าอาหรับเขาทำได้ในทำอะไรอินเดียทำได้ลิ้นของปัตตานีเหมือนถ้าคนไทยนะเหมือนสมมติว่าคนไทยร้องเพลงอินเดียเหมือนกันไหมถ้าคนปัตตานีร้องเพลงอินเดียเหมือนกันไหม
ไหม
เหมือนแน่นอน
จริงเหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
จริง เพราะลิ้นทำอะไรได้ทุกอย่างลิ้นของคนปัตตานี
เพราะว่า
คนนาราแล้วก็คนยะลา
อย่างเช่นเพลงอินเดีย
เพลงอินเดียสมมติว่าสมมติว่าคนไทยเขาเรียกว่าเฮมีเลกาคันคือเฉลเนี่ยไม่เหมือนใช่ไหมของอินเดียเฮมีเลกาคันคือเฉลไม่ไม่เหมือนกันอ่าอ่าเหมือนกับผมแต่งเพลงของของราชินีนะผมแต่งร้องเพลงนะราชินีร้องเพลงนะราชินีว่าอ่า Raja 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 nak caya biru kuning ungu dan hijau raja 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 nak caya biru kuning ungu dengan hijau นี่ก็เพลงนี้ถ้าภาษาภาษาภาษาเพลงของของอินเดียว่าชาชาชามิริกฟาชูฟัน jahi jahi kisnada ชาชาชามิริกฟาชูฟัน jahi jahi kisnada นี่ก็เพลงของอินเดีย
ถ้าคนไทยร้องไม่ได้อย่างนี้
ไม่ได้จริงๆแน่นอน ลิ้นของปัตตานีนี่พิเศษที่สุด
นะฮะความภูมิใจของชุมชนที่นี่เนี่ยคือการรับรู้ประวัติศาสตร์ของตนเอง เพราะชุมชนที่นี่ก็จะมีเรื่องเล่านะที่เราน่าจะต้องสืบค้นเพิ่มเติมผมเองนี่ยังทราบไม่มากเลยซ้ำไป
ค่ะ แต่อาจารย์ก็ไปฟังเรื่องเล่าจากที่ต่างๆมามากมาย
ครับครับผมเริ่มต้นชีวิตที่นี่ด้วยการฟังครับ
มองในแง่การทำให้เขาดำรงอัตลักษณ์ได้มองในแง่เรื่องเล่ามันก็ทำให้เกิดความเชื่อทัศนคติระบบคิดอะไรหลายอย่าง
ในทัศนะของผมซึ่งอยู่ที่นี่มา ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะเห็นว่า ถ้าเราได้สัมผัสชุมชนกับความความผูกพันที่มีต่อสุสานเนี่ยนะครับฝ่ายรัฐอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าปัจจุบันนะเช่นให้ความสำคัญการให้เกียรติผมผมเทียบเคียงว่าสุสานสองแห่งขณะนี้
อืม
คือคือสุสานฮังตูวะที่มาลากา ซึ่งเคยมาเยือนปัตตานีและทางนี้ก็จะมีบ่อน้ำที่ชื่อว่าบ่อฮังตูวะอยู่นะครับ มุสลิมทางอินโดนีเซียทางมาเลเซียเนี่ยเขาจะมาเยือน สุสานฮังตุวะที่มะละกา
อืม
เสร็จแล้วก็จะต่อเนื่องมาปัตตานีเพื่อมาดูบ่อน้ำฮังตุวะอนุสรณ์สถานของการความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมะละกากับปัตตานี ทีนี้ปรากฏว่าทางสภาพของบ้านเราเนี่ยฝ่ายรัฐเองแทบไม่ได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ก็เลยปล่อยให้บ่อน้ำเนี่ยก็คือที่อาบน้ำของชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ
นะท้องถิ่นเองอบตอบจก็เหมือนกันช่วงหลังก็ลุกขึ้นมาที่จะดูแลความสำคัญของสุสานไม่เว้นแม้กระทั่งสุสานชาวจีนนะครับอันนี้ต้องต้องต้องให้ความสำคัญกับชุมชนด้วยสุสานชาวจีนสังคมอบตตันหยงโละกรรมการส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นมุสลิม
อืม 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 อืม
แต่เห็นว่าสุสานชาวจีนที่อยู่ที่ตันหยงโละเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของชุมชน
อืม อืม
การเข้ามาของลิมตัวเกียมของลิมโกเหนียวตระกูลชาวจีนที่ปัตตานีส่วนหนึ่งเขารับอิสลามแต่ส่วนหนึ่งก็ยังเป็นพุทธอยู่นะเพราะเมื่อท้องถิ่นขึ้นมาดูแลเขาก็ทำศาลานะคลุมให้กับสุสานชาวจีนนี่น่าน่านับถือมากทำทางเดินทำทางเท้าลงไปในทะเลเพื่อให้ดูว่านี่คือสุสานชาวจีนร่วมสมัยกับช่วงสุลต่านรายาในช่วงนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามุสลิมหรือสังคมที่นี่จะดูแลเฉพาะประวัติศาสตร์ของตนเองรวมทั้งประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่เกี่ยวข้องกับชาติพันธุ์อื่นด้วยนะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆของของชุมชนที่นี่ครับการรับรู้ดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ
อืม อืม ค่ะ อืม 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 คราวนี้ย้อนกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ในเรื่องที่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่อนข้างมากโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ปัตตานีนะ
ครับผม
อาจารย์คิดว่า เราควรจะทำอย่างไร
เราควรจะทำประวัติศาสตร์ไทยให้รองรับหรือเข้ากันได้กับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ไม่เฉพาะแต่ปัตตานีแต่ทั้งประเทศ ขณะนี้ประวัติศาสตร์ไทยของเราคือประวัติศาสตร์เมืองหลวง นะสุโขทัยอยุธยา ธนบุรีรัตนโกสินทร์และมักจะจบลงตรงนี้
โดยที่ประวัติ
ซึ่งถามว่าถูกต้องไม่ถูกต้อง
อ่า
เด็กไทยพลเมืองไทยต้องรู้อย่างนี้ไม่ต้องรู้ครับแต่อย่าลืมว่าประเทศไทยประกอบขึ้นอีกตั้งเจ็ดที่เหลืออีกเจ็ดสิบสามจังหวัดเจ็ดสิบสองจังหวัด
ซึ่งแต่ละคนเขาก็มีประวัติศาสตร์ชุมชนตนเองแต่ไม่รู้จะเอาไปเข้าอยู่ตรงไหน
ถูกต้องครับ
เชื่อมโยงไม่ได้
เขาไปเข้าไม่ถูกเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องเปิดใจกว้างที่จะรับรู้ประวัติศาสตร์ของเมืองบางเมืองที่เขาเจริญรุ่งเรืองก่อนมีประเทศไทย
อืม
ต้องทำใจครับต้องทำใจแล้วก็ให้เกียรติครับแล้วก็ภูมิใจว่านั่นเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะไม่ใช่ว่าเขาเขามีประวัติศาสตร์ขึ้นมาเพื่อที่จะปฏิวัติตัวเองหรือเพื่อที่จะแยกออกจากประเทศไทยไม่ใช่ครับ
อืม ค่ะ อืม
มีขึ้นมาเพื่อประกอบกันขึ้นเป็นประเทศไทย
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสามารถเชื่อมโยงต่อจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกับประวัติศาสตร์หลักได้เนี่ย
ครับ เราจะยิ่งใหญ่ครับ
เราเราจะยิ่งใหญ่
ครับ
พวกครูที่จะสอนก็สบายใจว่าจะไม่ตีกับไอ้เรื่องที่มัน
สบายใจครับ ครับจะไม่ถูกต่อว่าหรือเพ่งเล็งว่าไปสอนอะไรครับ
หรือเด็กเด็กก็ไม่งง
เด็กก็ไม่งงครับ
ว่าไอ้ที่เรารู้จากพ่อแม่จากเรื่องเล่ามันไปอยู่ตรงไหน
ใช่หรือเปล่า ถูกต้องครับ
วันนี้เราได้รับรู้เรื่องราวและเรื่องเล่าที่น่าภาคภูมิใจและน่าประทับใจของคนมาลายูค่ะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะพันแสงรุ้งสัปดาห์หน้ายังคงอยู่ที่ภาคใต้เราจะพูดคุยลึกลงไปในเรื่องภาษามาลายูปาตานีและก็ไปดูเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทวิภาษาระหว่างภาษาไทยกลางกับภาษามาลายูด้วยค่ะ รายการพันแสงรุ้งวันนี้ออกอากาศเป็นเทปแรกครั้งแรกค่ะ ก็เลยอยากจะฟังความคิดเห็นจากผู้ชมรายการ มีข้อเสนอแนะวิพากษ์วิจารณ์หรือแนะนำอะไร เขียนมาตามที่อยู่อีเมลที่ให้ไว้นี้นะคะ เราจะขอขอบคุณ ยี่สิบ ท่านแรก ด้วยหนังสือที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เล่าขานตำนานใต้ของอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมให้เป็นที่ระลึก และจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ค่ะ แล้วพบกับรายการพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ